สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรอีกแล้วนะครับ วันนี้คนรักเกษตรจะมาแสดงวิธีการทำผัดหอยกระปุกใบโหระพานะครับ ก็นี่ครับ หอยกระปุกเพิ่งหามาจากสดๆจากทะเลเลยนะครับ ก็นำมาล้างน้ำครับนี่ครับ ใบโหระพาก็เก็บสดๆเหมือนกันครับ ปลูกไว้ จากนั้นก็นำหอยกระปุกที่ล้างเสร็จแล้วนะครับ มาลวกนะครับ ลวกด้วยน้ำเดือด ก็ลวกพอมันอ้านะครับ วิธีการลวกนี้ก็เพื่อที่จะได้ล้างเอาเศษทรายเศษอะไรที่อยู่ในตัวหอยออกนะครับ นี่ครับ ลวกเสร็จก็เอามาล้างน้ำอีกรอบนะครับจากนั้นก็ตั้งกระทะนะครับ เจียวพริกแกงให้หอม แล้วก็นำหอยที่ลวกเตรียมไว้ใส่ลงไปนะครับ วันนี้ใช้พริกแกงเผ็ดใต้นะครับ นี่ครับก็ผัดไปเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องผัดนานครับ เติมน้ำนิดหน่อย เพราะว่าหอยลวกแล้วมันก็สุกอยู่แล้วครับแล้วก็นี่ครับเติมเครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงนี้ก็มีนี่ครับ ซอส นี่ครับผงปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็เกลือครับ ก็แค่นี้แหละครับ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากครับจากนั้นก็ใส่ใบโหระพาลงไปได้เลยนะครับ ก็ ผัดพอใบโหระพาเหี่ยวนะครับ ก็ลองก็ลองชิมดูนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่า เมนูผัด หอยกระปุกใบโหระพานี้เป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับ ก็ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะครับ ก็ สำคัญอยู่ที่วิธีการล้างหอยนะครับ เราต้องล้างหอยให้สะอาด อย่าให้มีเศษทรายปนมานะครับสำหรับของผมนี้ใช้วิธีการลวกด้วยน้ำร้อนก่อนนะครับ ให้เปลือกมันอ้า และนี่แหละครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนู ผัดหอยกระปุก ใบโหระพานะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้กัน ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็ ฝาก กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของผม ในครั้งหน้าอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ